ได้เวลาช่วงบ่ายวันหยุดวันสุดท้ายนะฮะ จริงๆแล้วก็คือเมื่อวานนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ แต่เนื่องจากเป็นวันฉัตรมงคลนะครับ ก็เลยหยุดชดเชยมาถึงวันจันทร์นะฮะจ่าเอ็มก็เลยอยู่นานะฮะยาวเนาะนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับแล้วนะฮะเดินทางปลอดภัยนะฮะวันศุกร์เจอกันใหม่นะฮะ วันศุกร์เราจะได้ยินคำว่าด่วนกลางดึกกันใหม่ <laughs> ฮะ อุดร ประมาณ2 ชั่วโมง เมื่อกี้อยู่ตรงศาลาข้างหน้าทำไมมาถึงตรงนี้ได้ไวจัง
ก็เดินมา
บอก
รู้สึกว่าหิวแล้วไง
<laughs>
มาหามื้อเที่ยงแล้ว
วันนี้ค่อยจะเป็นชายหนุ่มที่หล่อที่สุด
อ๋อเพราะว่าคนที่รอไปแล้วอันดับหนึ่งเหลืออันดับ
อันดับหนึ่งอยู่กรุงเทพ
อ๋ออันดับหนึ่งกรุงเทพอันดับสองไปแล้ว
อันดับสองคือออกไปตะกี้
แล้วอันดับสามก็จะขึ้นรถยัง
อันดับสามก็กำลังจะเตรียมออกรถไปแล้ว
อ๋ออันดับสาม แล้วเสือ
เหลือค่อยคนเดียว
เป็นอันหนึ่ง
หล่อที่สุด
โอ้
ไปยกช่วยมืดหน่อย
คือ อ้าวแล้วน้ำดื่มมาจากไหนอะไรเยอะแยะเนี่ยย่า
น้ำ FC ให้ไหว้ให้แต่ยังไม่ใช่วันนี้เป็นพรุ่งนี้เช้า
อ๋อพรุ่งนี้เช้า
จ้า
อันนี้คือร้านมาส่ง
ร้านมาส่ง
อ๋อให้ร้านตั้งไว้ตรงนี้ก่อน
จ้า
อ๋อโอเค
อยู่มอแม่แม่กันไปนะคะฝากรับชมคลิป5 นาทีนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆวังปู่แล้วก็
ฝนจะตกไหมย่า
ไม่ตกยาก
ไม่ตกเหรอ มันต้องมืดกว่านี้ถึงจะตกใช่ไหม
ลูกมาขอ
โอ้โหลูกหมากเคราะห์ ดกมากเลย ของเก่ายังไม่ร่วงเลยของใหม่มาอีกแล้ว ออกทั้งปีทั้งชาติเลยเนาะ ออกตลอดปีเลยนะเนี่ย แปลกมาก นั่นไงของเก่ายังค้างอยู่เลยนะดำๆน่ะนะ
ยังเยอะอยู่โอ้มีรังแตนด้วยนะ
ไหนรังแตน
นั่นไง
ดูตรงไหนอ่ะ
รังแตนนั่น
ใส
นาน ดูสิมือดูมือย่าเนี่ยหันไปไหนเนี่ย
เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้
อ๋อเห็นแล้วรังน้อยๆ
รังน้อยๆรังไม่ใหญ่แต่รังแตน
นี่
เวลาเราขึ้นมาขอมันก็จะต่อยเอาอย่าไปขึ้นมัน
เพิ่งเริ่ม ใครจะขึ้นได้ ขึ้นไม่ได้
พอ
อะไร
ไป
ค่า FC เลาะดูอะไร
ก็ว่าบางเทื่อว่าเขาว่าสุกแดดว่าสันภาษาว่ามันสุกแดดว่าสัน
โอ้ยลูกสวยมากเลย มันสุกแดดเหรอ
ก็บ่รู้คือกัน
สุกแดดอะไรเนี่ยดูดิขั้วมันเป็นสีน้ำตาลแล้วนะย่า เดี๋ยวถ้าเราไว้นานกว่านี้มันจะร่วงตกมาแตกไง
บายเบิ้งก็ยังแข็งอยู่ อันนู้นก็เมื่อวานนี้ก็แอนขึ้นกับโต๊ะต้นมะม่วง
<laughs>
ขึ้นต้นนี้แหละ
มันต้องขึ้นด้วยเหรอมันก็หยิบถึงไม่ใช่เหรอย่า
ก็เขาขึ้นไปโน่นปลายมันเลย ตกลงมาแบบนี้
โอ้
จะว่ามันแก่แดดหรือมันไม่ยัง
มันน่าจะเก็บได้แล้วดูขั้วมันเป็นสีน้ำตาลหมดแล้วเนี่ย
ไปว่า ขึ้นไปนั่นแหละสองลูกนะมันสุกแล้วน่ะ
เออมันเหลืองแล้วนะ
เออมันเหลืองแล้วน่ะเอาแม่ มันเหลืองแล้วเอาขึ้นเอาเลยน่ะยาวๆน่ะ
ฮะ มันเหลืองคาต้นแล้วนี่
เหลืองคาต้นแล้วพี่น้องเอ้า
อ้าวเห็นไหมนั่น
ของแถมมาอีก โอ้มันเหลืองแล้วนะเสือเนาะ
มันเหลืองแล้วนี่ไง
โอ
เห็นไหม้เนี่ย
ใช่ใช่ต้นเหลือง่แล้ว
นี มันพร้อมสุกแล้วเนี่ย
ใช่มันสุกแล้ว
ถ้าเอาไว้นานกว่านี้เดี๋ยวมันจะร่วงตกมันจะแตกเอา
ใช่อันนี้ก็เหลืองแล้วนะเพราะว่านะแม่นบอก
นี่ก็ใช่นี่ลูกนี้เนี่ย
เออนี่ก็ใช่อันนี้ก็ใช่โอ้ยใช่หลายอยู่
เออมันต้องเก็บไปบ่มได้แล้ว
ไม่เรามีมะนาวกินอยู่
มะนาวลูกโตเนี่ยนะไม่เก็บหรอ
ใช่ยังไม่เก็บ
ยังไม่เก็บหรอ
ยัง
แต่มันก็เหลืองแล้วนะย่า
ไม่เหลือง
มันจะสุกขาดต้นแล้วนะเนี่ย
ยัง
เหรอ ตอนนี้สามสาวก็มาดูแลบ้านป้าอ้วนนะคุณผู้ชม แต่ว่าดูจากสภาพอากาศแล้วคาดว่าฝนจะตกนะครับ อุตุบอกว่าจะตกนะครับ จะตกตอน4 ทุ่มนะ แต่ก็ไม่แน่นะฮะ อาจจะมาก่อน4 ทุ่มก็เป็นได้นะครับ ฟ้าเริ่มมืดนะลงจากตะกี้นะฮะพอสมควรแล้วนะครับ
นี่เราจะเอาต้นมะละกอมาปลูกหลังบ้านป้าอ้วน เสือเนาะ
แมน
ปลูกหลังบ้านป้าอ้วนปลูกเป็นแนวเลย เอาหญ้าออกให้แล้วกัน พอแล้วบอก
เออเราว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วว่ากินข้าวบ่อิ่ม
บอก
นึกยังไงอยากกินก๋วยเตี๋ยวแล้วบอกกินข้าวไม่อิ่ม
เอ้า
โอ้ดาด้า
อืม
รู้ไหมเขาบอกว่าไง เขาบอกว่า ชวนปุ๊ปุ๊ก็ไม่ได้อะไรก็เลยกินอะไรนะ
อืม ชวนข่อยกินตำบักหุ่งข่อยผัดย่างอันนี้อยู่ยังวะ บางเขาไปสิ
ใช่เลยแหละไปถามอ่ะ เจ้ากินข้าวหรือยัง เขาบอกว่าเขากินแล้วกินกับไอ้นะข้าวเหนียว กับมะม่วงอะย่า
ไม่แล้ว
อะไรมันไม่แล้วก็เลยอยากกิน
นี่เราบ่ยาของเพื่อนนะ
แม่แล้วย่าไปกิน
เดี๋ยวไปเอาเก้าอี้ไปเก็บห้องครัวก่อน
ไป พากันไปบ้านหนู
เดี๋ยวมันก็ดับอีก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ให้กับเสือพาไปนะครับอย่าลืมชมคลิปอื่นย้อนหลังก็ติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ